หลังจากที่ทำการแข่งขันอยู่ในต่างประเทศแล้วนะครับ ต่างชาติ ที่เราเชิญมาร่วมการแข่งขันนะครับกลุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง รายการสปอนเซอร์เล็กๆอีกกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์เนี่ยก็เป็นหลักในการสนับสนุนอยู่
ขอบคุณมากนะครับผม
ครับขอบคุณแล้วนะครับ ส่วนจะเดินต่อไปถึงโอลิมปิกเกมส์นั้นหรือไม่เนี่ยมันก็ครับ thank you ครับหลักๆเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ครับเราเคยทำมา
ที่จะจัดกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
น้องณัฐพร ศรีรัตนชาติครับ
ไปถึงเป็นอย่างไรบ้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการวางเป้าใหญ่ในอนาคตของไม่ว่าจะเป็น ซีเกมส์ในปีนี้ที่พม่า แล้วก็เอเชียนเกมส์ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าที่เกาหลีนะครับ อย่างไรก็ดีแล้วก็ต่อยอดไปหาโอลิมปิกที่ริโอเด